ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ กับในตอนก่อนจบของเกมรักทะลุมิติปีสอง
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric.
ซึ่งใน อี พี นี้นะ ต้องมาลุ้นกันจริงๆว่าพระเอกจะรอดจากการแบบว่าต้องพิสูจน์เลือดของตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นเชื้อของกษัตริย์จริงไหม แล้วลองคิดดูนะว่าพระเอกถึงกับต้องสั่งเสียนางเอกเลยว่าถ้าเกิดหากเขาไม่กลับมา เขาให้นางเอกหนีไปกับองครักษ์ เฮ้ยแปลว่ามันต้องเจอศึกหนักจริงๆอะ แล้วอ๋องจิ้งหยวนก็คือเป็นคนชั่วมาก คือมาทำพระเอกของเราได้ ลองไปดูกันใน อี พี นี้นะคะ เพราะว่า อี พี นี้มันสนุกมากๆ เป็นการแบบวางแผนซ้อนแผนนะ แล้วก็ อี พี นี้เป็นตอนที่แบบเข้มข้นมากที่สุดของเรื่องเลย ถ้ายังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ โอเค ก็มาต่อกับตอนที่แล้วนะคะ ที่ทางพระเอกได้สั่งให้นางเอกหนีไป ถ้าเกิดหากเขาไม่กลับมา นางเอกก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยของพระเอกมาก ก็เพราะว่าอ๋องจิ้งหยวนมันมีแผนการชั่ว นอกจากเขาขังฝ่าบาทไม่ให้ไปร่วมพิธีบวงสรวงแล้ว เขายังได้สั่งให้สาวใช้ของนางเอกแอบตามสืบเรื่องในจวนของพระเอกมาบอกเขาด้วย ซึ่งเมื่อพวกเขาถึงงานพิธีบวงสรวง ทางอ๋องจิ้งหยวนก็ประกาศว่าฝ่าบาทไม่สามารถเสด็จมาได้ พิธีการในวันนี้เขาจะทำในนามของพระองค์ แล้วเมื่อพระเอกมาถึงแท่นพิธี อ๋องจิ้งหยวนก็เริ่มแผนการ เขาบอกว่ามันมีข่าวลือเรื่องชาติกำเนิดของพระเอกว่าเจ้าไม่ใช่ลูกของฝ่าบาทองค์ก่อน ดังนั้นแล้วเพื่อพิสูจน์ความเป็นราชวงศ์เราต้องใช้ลูกแก้ววิเศษมาพิสูจน์ หากลูกแก้วส่องแสงก็แปลว่าเจ้าคือหน่อเนื้อกษัตริย์ แล้วที่ฝ่าบาทมาพิธีนี้ไม่ได้ เขาก็โบยความผิดไปให้พระเอก เขาบอกว่าพระเอกกักขังฝ่าบาท แล้วพระเอกต้องการขัดขวางการแต่งตั้งรัชทายาท พวกบรรดาขุนนางได้ฟังต่างก็ลุกฮือ เพราะในอดีตแม่ของพระเอกได้ตั้งครรภ์หลังจากที่เสด็จประพาสออกนอกวัง พวกเขาก็เลยจะไม่ยอมให้พระเอกเข้าร่วมพิธีนี้ แต่แล้วองค์หญิงซือหยวนก็มาปรากฏตัว นางได้บอกว่าให้พระเอกหยดเลือดเพื่อพิสูจน์ หากเลือดเข้ากันกับนางก็แปลว่าพระเอกคือราชวงศ์ และการที่องค์หญิงซือหยวนได้มาปรากฏในงานพิธีนี้เป็นเพราะว่านางเอกได้มาช่วยพระเอกนั่นเอง นางเอกจึงได้ให้สาวใช้ไปตักน้ำ และเมื่อพระเอกกับองค์หญิงหยดเลือดลงไปเลือดมันก็ค่อยๆเข้ากันได้ แต่อ๋องจิ้งหยวนไม่เชื่อ เขาได้ลองหยดเลือดของเขาลงไปด้วย แม้ว่าเขาไม่ใช่ราชวงศ์แต่เลือดของเขาก็เข้ากับองค์หญิงได้ เขาจึงเปิดโปงว่านางเอกได้ใส่สารส้มลงไปในน้ำ ซึ่งสาวใช้คนสนิทของนางก็บอกว่านางไม่ได้ทำ นางเอกเลยเดินไปหาสาวใช้แล้วก็บอกว่าข้าเชื่อเจ้า เพราะข้ารู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำคือเสี่ยวอี้ นางเอกสงสัยเสี่ยวอี้มานานแล้ว นางจึงได้ให้องครักษ์มาตามสืบพฤติกรรมของเสี่ยวอี้ เพราะถึงแม้เรื่องที่น่าสงสัยในจวนของพระเอก ต่างก็มุ่งชี้ไปที่สาวใช้คนสนิทของนางว่านางเป็นคนทำ แต่นางรู้จักสาวใช้คนนี้ดี แล้วก็โชคดีด้วยที่องครักษ์ตามเสี่ยวอี้ตลอด เขาจึงเห็นนางกระโดดออกจากจวนโดยใช้วรยุทธ์ นางเลยรู้ว่าเรื่องราวความลับในจวนที่มันหลุดลอดออกไปได้เป็นเพราะว่าเสี่ยวอี้ นางเลยได้ตามมาเปิดโปงเสี่ยวอี้ในงานพิธีครั้งนี้ และเจ้านายของเสี่ยวอี้ก็คืออ๋องจิ้งหยวน แต่อ๋องจิ้งหยวนกลับปฏิเสธแล้วก็หาว่าเสี่ยวอี้ใส่ร้ายเขา และในช่วงเวลาชุลมุน เสี่ยวอี้ก็กระอักเลือดออกมาคำโตแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด แต่ถึงเรื่องนี้คลี่คลายไปได้อ๋องจิ้งหยวนก็ไม่ปล่อยพระเอก เขายังคงหลอกล่อให้ใช้ลูกแก้ววิเศษมาพิสูจน์ว่าพระเอกคือราชวงศ์จริงหรือไม่ ซึ่งองค์หญิงก็บอกว่าลูกแก้ววิเศษอยู่กับนาง มันคือสร้อยคอที่นางใส่ติดตัวตลอด นางจึงถอดสร้อยคอออกแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ซึ่งมันก็เข้าแผนการของทางอ๋องจิ้งหยวนที่จะต้องการให้ทางตระกูลจงโชว์ทางลูกแก้ววิเศษออกมา อ๋องจิ้งหยวนก็เลยพยายามที่จะหาโอกาสขโมยมันมาให้ได้ แต่ก็ไม่ทันแล้วจู่ๆฝ่าบาทก็ปรากฏตัว เขาบอกว่าไม่ต้องทำทางนั้นแล้ว เพราะพระเอกคือราชวงศ์ ส่วนคนที่กักขังเขาก็คืออ๋องจิ้งหยวน ฝ่าบาทจึงสั่งให้ทหารจับกุมอ๋องจิ้งหยวนซะ แต่แล้วก็มีพวกชายชุดดำมาช่วยอ๋องจิ้งหยวนออกไป แล้วก็ขโมยลูกแก้ววิเศษออกจากคอขององค์หญิงซือหยวนด้วย และถึงแม้พวกเขาจะจับตัวอ๋องจิ้งหยวนไม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนนางเอกนางเห็นวาวายืนอยู่ข้างฝ่าบาท นางเลยถามว่าเขาคือเสี่ยวฮวาวาหรือไม่ ศิษย์พี่ของนางจึงได้ตอบว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ นางเอกก็ดีใจที่สุดเลยว่าท้ายที่สุดแล้ววาวายังมีชีวิตอยู่ พระเอกก็แอบเห็นว่าทำไมนางเอกถึงได้สนิทกับทางควายิงสือยิ่งนัก แต่ก่อนที่นางเอกจะตอบ ควาควาก็ตอบแทนว่าเป็นเพราะพวกเราเป็นผู้มีพระคุณต่อกัน นางเอกก็เลยสงสัยว่าทำไมเสี่ยวควาควาจึงปกปิดความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งสองคน แต่ก็ไม่เป็นไรนางไม่อยากให้ต่อมความหึงของพระเอกทำงาน ทางด้านอ่อนจิ้งหยวนเขาหนีรอดออกมาได้ แต่เขาก็โมโหเป็นอย่างมากที่เขาไม่สามารถทำอะไรตระกูลจงได้ ตั้งแต่เขาวางแผนกับอดีตเสนาบดีหลินก็ล้มเหลว ตอนนี้แผนแย่งชิงลูกแก้วมังกรก็ล้มเหลวอีก แต่ซิวหยวนกลับโชว์ให้ดูว่าเขาเองเป็นคนแย่งลูกแก้วมังกรมาได้ เขาจึงต่อรองกับทางอองจิ้งหยวนให้มอบยาถอนพิษให้กับเขา เพราะตอนนี้เขากับผู้ช่วยโดนพิษ แต่อองจิ้งหยวนก็ชั่วมาก เขาบอกว่าเขาจะให้แต่เขาจะให้แค่ขวดเดียวเท่านั้น แล้วเจ้าก็ต้องมอบตำราลูกแก้วมังกรให้กับเขาด้วย สุดท้ายแล้วซิวหวนก็ต้องยอมเพราะพวกเขาเองก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วเขาก็มอบยาถอนพิษให้กับผู้ช่วยก่อน เขาเองจะเป็นคนทนต่อพิษครั้งนี้เอง ทางพระเอกกับนางเอกได้กลับมาที่จวน พระเอกก็ชมนางที่ครั้งนี้เจ้ามีผลงาน เขาเลยจะมอบรางวัลให้กับนาง แต่นางเอกก็เขินอายแล้วก็บอกว่านี่มันกลางวันอยู่นะ พระเอกก็ถามว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ ข้าเพียงแต่จะมอบงานแต่งงานให้กับเจ้า ในเมื่อเขาสัญญากับนางไว้แล้ว เขาก็จะต้องทำให้มันเป็นจริงให้ได้ นางเอกก็เลยเขินเลยคิดว่าพระเอกจะจูบนาง แต่นี่มันดีมากกว่าจูบอีก นางก็เลยตื่นเต้นดีใจเพราะว่านางอยากตัดชุดเจ้าสาว แต่แล้วจู่ๆองครักษ์ก็มาแจ้งว่าฝ่าบาทอาการแย่แล้ว พระเอกจึงต้องรีบเข้าวังหลวงเพื่อดูอาการฝ่าบาท ซึ่งอาการของฝ่าบาทก็แย่มากจริงๆ ฝ่าบาทจึงได้สั่งเสียว่าเขาจะให้พระเอกเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเขา เพราะโอรสของเขายังเด็กเกินไป เขาจึงฝากฝังให้พระเอกช่วยดูแลโอรสให้เขาที และสุดท้ายแล้วเขาก็ยังได้เตือนพระเอกเรื่องของนางเอกด้วยว่าอย่าได้ไว้ใจนางมากเกินไป แล้วจากนั้นฝ่าบาทก็สวรรคตทันที พระเอกก็เสียใจมากที่คนในตระกูลของเขาเหลือเพียงองค์หญิงซือหยวนกับฝ่าบาท ตอนนี้ฝ่าบาทมาจากเขาไปแล้ว ฝ่าบาทที่เป็นเหมือนพ่อของเขา เขาก็เสียใจมากเหมือนกัน กับการจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้ นางเอกก็เห็นใจเขาแล้วก็คอยปลอบเขาอยู่ข้างๆ นางสัญญาว่านางจะไม่ปล่อยมือเขาเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ส่วนทางด้านอ๋องจิ้งหยวนเขาดีใจอย่างมากที่ฝ่าบาทตายแล้ว เพราะเขาแค้นมากที่ตระกูลจงทำให้พ่อของเขาตาย ตระกูลจงรุ่งเรืองมาได้ทุกวันนี้เป็นเพราะพ่อของเขา แต่พ่อของเขากลับถูกลงโทษเพราะความผิดแค่นิดเดียว แล้วอ๋องจิ้งหยวนก็รู้ความลับของลูกแก้วมังกรว่ามันสามารถฟื้นคืนคนตายได้ เขาต้องการให้บิดาของเขากลับคืนมา ในเมืองเซิ่งจิง พระเอกต้องอยู่แต่ในวังหลวง ไม่สามารถกลับมาหานางเอกได้เลย นางเอกทนความคิดถึงไม่ไหว จึงป่าวประกาศจัดหาคนส่งจดหมายแบบด่วน ก็ในสมัยก่อนมันไม่มีบริการทางออนไลน์ นางจึงคิดแผนใช้คนที่มีวรยุทธ์จัดส่งจดหมายแบบด่วนให้ได้ภายในหนึ่งวัน นางจึงสามารถอ่านจดหมายรักของพระเอกได้ทุกวัน และพระเอกยังได้จุดพลุที่วังหลวงเพื่อสื่อให้นางเห็นว่าเขาก็คิดถึงนางเหมือนกัน ต่อมานางเอกก็มารู้ว่าซีเหวินได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนางสงสัยซีเหวินตั้งแต่ในพิธีบวงสรวงแล้วว่าเขาอาจเป็นชายชุดดำ เพราะในวันนั้นชายชุดดำก็ได้รับบาดเจ็บ นางจึงปลอมตัวเข้าไปในจวนของซีเหวิน แล้วนางก็เจอคนที่ท่าทางเหมือนกับอ๋องจิ้งหยวน แต่ซีเหวินก็มาเจอนางก่อน จึงได้พานางไปอีกที่หนึ่ง เขาจำนางได้ต่อให้นางปลอมตัว แล้วเขาก็ทำให้นางเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรเลย นางเอกจึงคลายความกังวลเพราะว่าไม่มีหลักฐานที่จะจับเขา หลังจากนั้นนางเอกก็ปลอมตัวเป็นขันทีเข้าไปในวังหลวง ก็เพราะว่านางทนความคิดถึงไม่ไหว นางเลยแอบเข้าไปหาพระเอกในวัง เขาเองก็จำนางได้ถึงแม้นางจะปลอมตัว แต่เขาก็ไม่อาจฝืนใจ เขาคิดถึงนางมากเหมือนกัน ซึ่งพระเอกได้ส่งสายลับตามตัวนาง แล้วก็เจอว่านางแอบไปพบกับซีเหวินในจวน พระเอกเลยถามว่าช่วงนี้เจ้าได้เจอกับซีเหวินหรือไม่ นางเอกกลัวต่อมความหึงของเขาทำงาน นางเลยโกหกบอกว่าไม่เจอ พระเอกก็เลยยิ่งสงสัยนางเข้าไปใหญ่ เพราะฝ่าบาทก็เคยเตือนเขามาก่อนว่านางสนิทกับคนของแคว้นซืออี ส่วนทางด้านถังเมิ่ง นางเห็นว่านางเอกสนิทสนมกับคุณชายเจียงสามีของนาง นางเลยเกิดความอิจฉา แล้วนางยังเข้าใจผิดด้วยว่าคุณชายเจียงแอบซื้อสร้อยข้อมือคู่รักให้กับนางเอก นางเลยวางแผนให้คุณชายเจียงกลับไปที่โกดังในวันงานเลี้ยงหอการค้า ส่วนนางกับนางเอกก็ไปที่งานเลี้ยงกันแค่สองคน เพราะนางได้วางแผนไว้แล้วว่านางจะวางยาสลบนางเอก แล้วนางก็มาตามตัวซีเหวินโดยหลอกเขาว่านางเอกเมาอยู่ในห้อง เมื่อซีเหวินเข้าไปหานางก็โดนยาสลบที่นางวางไว้เหมือนกัน ถังเมิ่งอยากให้นางเอกถูกขับไล่ออกจากเซิ่งจิง นางจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับสามีของนางอีก พอนางเสร็จภารกิจ นางก็เดินออกจากห้อง แล้วก็ปล่อยให้ทั้งคู่นอนอยู่ด้วยกันบนเตียงเดียวกัน ผู้ช่วยของซีเหวินก็มาเห็นพอดี รุ่งเช้าถังเมิ่งก็ไปบอกพระเอกว่านางหาตัวนางเอกไม่เจอ นางหาทุกที่แล้วยกเว้นจวนของซีเหวิน แค่นั้นแหละ พระเอกก็สั่งทหารเข้าตรวจค้นของจวนซีเหวินทันที แล้วเขาก็เจอว่านางเอกนอนอยู่บนเตียงกับชายคนอื่น ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณชายเจียง ถังเมิ่งก็ตกใจว่าเป็นสามีของนางไปได้อย่างไร ก็เพราะว่าผู้ช่วยของซีเหวินมาสลับแผนการของนาง คืนนั้นนางเห็นคุณชายเจียงเดินเข้ามาพอดี นางจึงได้ตีเขาจนสลบ แล้วก็ช่วยตัวซีเหวินออกมา พอพระเอกมาเจอพวกเขาในห้องก็ไม่ใช่ซีเหวินแล้ว แต่เป็นคุณชายเจียงแทน พระเอกก็เสียใจหนักมากที่ชายารักของเขากับเพื่อนสนิทลอบคบชู้กัน เขาจึงไล่นางเอกออกจากเมืองเซิ่งจิงทันที แล้วเขาก็เมาไม้เพราะไม่อยากที่จะรับรู้สิ่งใด นางเอกก็เลยสั่งโดนเนรเทศออกจากเมืองกับคุณชายเจียง ซึ่งนางรู้สึกเบื่อมากเพราะที่นี่มันสบายมากเกินไป ใช่เลยมันเป็นเพราะพระเอกรู้ทันแผนการของคนชั่ว พระเอกเชื่อใจในตัวนางเอกว่านางไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่ๆ พระเอกจึงได้แสดงต่อหน้าทุกคนว่าเขาโกรธนางมาก แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอย่างหนัก แต่ลับหลังเขากลับกอดจูบนางเพราะความคิดถึง พระเอกรู้ตัวดีว่าคนร้ายจ้องจะใส่ร้ายนางเอก เขากลัวนางเอกเป็นอันตรายจึงได้คิดแผนนี้ขึ้นมาตลบหลังพวกเขา แล้วพระเอกยังได้บอกกับนางด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาคุยกับควายิงสือ ซึ่งวายิงสือได้บอกว่าในตัวนางเอกมีลูกแก้วมังกรอยู่ หากพวกเขานำลูกแก้วมารวมกันเมืองเซิ่งจิงก็จะปลอดภัยสมปรารถนา พระเอกเลยขอร้องให้นางเอกแสดงต่อหน้าทุกคนว่าพวกเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรง ด่าทอตบตีเพื่อให้คนร้ายวางใจว่าแผนการของพวกเขาสำเร็จแล้ว ซึ่งนางเอกกับพระเอกก็แสดงได้ดี ต่อหน้าก็ทะเลาะกันแต่ลับหลังพวกเขาก็จู๋จีกัน ทางด้านอ๋องจิ้งหยวนเขาก็คิดหาวิธีเปิดผนึกลูกแก้วมังกร แต่คิดเท่าไหร่เขาก็คิดไม่ออกสักที แล้วเขาก็บังเอิญเจอประตูลับตรงไปหาประมุขพรรคเทียนอี้ เขาจึงจับตัวนางไว้ แล้วก็บังคับขู่เข็นนางให้นางบอกวิธีเปิดผนึกลูกแก้ว โดยทรมานนางแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่านางหากนางไม่บอกเขา แต่ประมุขพรรคเทียนอี้นางไม่รู้วิธีเปิดจริงๆ อ๋องจิ้งหยวนจึงต้องพยายามด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จนซีเหวินมาเจอว่ามีคนดึงหน้าตำราออกไป ทำให้อ๋องจิ้งหยวนไม่สามารถปลดผนึกลูกแก้วมังกรได้สักที เขาก็โมโหเหมือนกันว่าหากอ๋องจิ้งหยวนไม่สามารถเปิดผนึกได้ เขาก็จะนำลูกแก้วกลับคืนมา แต่ท่านอ๋องก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าจะทำยังไง ในเมื่อประมุขพรรคเทียนอี้ก็ไม่รู้วิธีเปิดผนึกลูกแก้วนี้ แต่คนของตระกูลจงเท่านั้นที่เปิดได้ และจุดอ่อนของจงอู่เม่ยก็คือนางเอก และณขณะนั้นผู้ช่วยของซีเหวินก็มาบอกว่ามีคนวางยาพิษในแม่น้ำซึ่งทำให้ประชาชนของแคว้นซืออีถูกพิษ แล้วก็มีคนเห็นว่าพระเอกไปที่แถวแม่น้ำนั้นก่อนหน้านี้ ซีเหวินได้ยินดังนั้นก็โกรธมากที่มีคนมาทำร้ายประชาชนของเขา เขาจึงจะตามไปแก้แค้น แล้วอ๋องจิ้งหยวนก็ยิ้มออกมา เพราะเขานั่นแหละที่เป็นคนวางแผนวางยาพิษในแม่น้ำแล้วก็ใส่ร้ายพระเอกว่าเขาเป็นคนทำเพื่อกระตุ้นให้ซีเหวินแก้แค้นแทนเขา ส่วนทางด้านพระเอกเขาเพิ่งรู้ว่าลูกแก้วมังกรที่องค์หญิงซือหยวนมีอยู่ ถูกสลับสับเปลี่ยนไป และตอนนี้ประมุขพรรคเทียนอี้ก็มาหายตัวไปอีก เขาจึงคิดว่ามันจะต้องมีคนพยายามเปิดผนึกลูกแก้วมังกรแน่ๆ และพอลูกแก้วหายไปลูกหนึ่งเลยทำให้เกิดภัยพิบัติในแม่น้ำระหว่างเซิ่งจิงกับซืออี จนพระเอกจะต้องตามไปสืบ ส่วนอ๋องจิ้งหยวนเขาไม่หยุดแค่นี้ เขาได้ตามไปพบถังเมิ่งแล้วก็ขู่ว่าเขารู้ว่าพ่อของนางเป็นสาเหตุทำให้พ่อของทางคุณชายเจียงตาย แล้วเจ้าก็เป็นคนใส่ฝิ่นลงไปในอาหารระหว่างการแข่งขันของคุณชายเจียงอีก หากคุณชายเจียงรู้เรื่องนี้เข้า เขาจะยังรักเจ้าอยู่ไหม ซึ่งถังเมิ่งก็กลัวมาก อ๋องจิ้งหยวนจึงหลอกใช้นางให้นางไปตามสืบหาที่อยู่ของคุณชายเจียง เพราะเขารู้ว่านางเอกอยู่กับคุณชายเจียงแน่ๆ หากเขารู้ที่ซ่อนเขาจะตามไปจับตัวนางเอกมาเป็นตัวประกันเพื่อทำร้ายพระเอกต่อไป ต่อมาพระเอกได้มาที่แม่น้ำที่เกิดเหตุ และเขาก็เจอว่าชาวบ้านต่างเดือดร้อนเพราะน้ำเป็นพิษ เขาจึงเข้าช่วยเหลือ เพราะก่อนหน้านี้นางเอกเคยสอนเขาฝังเข็มกำจัดพิษ เขาเลยสามารถใช้มันช่วยชาวบ้านได้ แต่เขาก็ตกอยู่ในอันตราย เพราะคนร้ายมันเล่นสกปรก มันสร้างหลักฐานเท็จว่าพระเอกเป็นคนวางยาพิษในแม่น้ำ เพราะพระเอกไปที่เกิดเหตุครั้งนั้น พวกคนร้ายจึงตามมาหาเรื่องพระเอกถึงที่ แล้วก็ขวางไม่ให้เขาออกจากเมือง งานนี้พระเอกจะรอดจากครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า ต้องไปตามกันต่อใน อี พี หน้าค่ะ เย้ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับทางเกมรักทะลุมิติปีสอง เห็นป้าว่าทางอ๋องจิ้งหยวนอะแผนการเยอะมาก แผนเยอะขนาดเนี้ยไปตั้งประเทศตัวเองดีกว่าปะ อย่ามาแย่งพระเอกเลย <laughs> โกรธนะเนี่ย ก็ทางพระเอกกับนางเอกกำลังจะจัดงานแต่งงานกัน แต่ว่าดันเกิดปัญหาขึ้นมาทำให้พระเอกจะต้องกลับไปอยู่ในวังหลวง งานแต่งงานก็เลยต้องพับลงไป เอาล่ะ ต้องขอสปอยในตอนหน้าละกันว่าในตอนต่อไปเนี่ย ในตอนจบของเรื่องเนี้ยมันสุดพีคจริงๆ เพราะว่าจะมีการต่อสู้กันของตัวละครหลักในเรื่อง ซึ่งไม่ใช่คนร้ายกับคนร้ายนะ เป็นตัวละครสำคัญ แล้วก็มีการนองเลือดจนถึงขั้นมีคนตาย แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วย ตายถึงสองคน โอ้ยคือแบบใจไม่ดีเลย ไม่อยากให้มีคนตายในเรื่องนี้ อยากให้จบแบบ happy ending เอาเป็นว่าใครอยากให้จบแบบไหน ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะว่าจบแบบมีคนตายหรือว่าจบแบบ happy ending อันไหนดีต่อใจมากกว่ากัน ในตอนหน้าที่เป็นคลิปจบนะ อันเนี้ยลงเร็วแน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้กำลังมันและเข้มข้นมากๆ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปเนี้ยลงเร็วแน่ๆ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในตอนจบกันนะ โอเค วันนี้นุ่นขอตัวลาเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้